ตบนี้เพื่อแลกค่าเทอม บีม พิมพิชยา หนีความจน บ้านเกิดบุรีรัมย์ บีม พิมพิชยา ย้ายจากนาสู่เบอร์ห้าของโลก ป สอง ย้ายออกจากท้องนา สู่เบอร์ห้าของโลก บ้านเกิดบุรีรัมย์ บีม พิมพิชยา เดิมพันชีวิตด้วยลูกยาง ติดทีมชาติเพื่อขอแลกค่าเทอม บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ ลูกยางสาวทีมชาติไทย จากวันแรกที่เธอแทบไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับวอลเลย์บอล ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสามารถเล่นกีฬาเป็นอาชีพได้ ในวันนี้พิมพิชยากำลังจะได้ย้ายไปโกยเม็ดเงินก้อนโตจากการเล่นในลีกวอลเลย์บอลอาชีพที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของเหล่านักวอลเลย์บอลหลายคนที่อยากไปให้ถึงจุดเดียวกับที่เธอทำได้ จุดเริ่มต้นในการเล่นวอลเลย์บอลของเรา เกิดขึ้นตอนประมาณป สอง เราเห็นรุ่นพี่ที่เป็นญาติกัน เขาเล่นให้กับทีมโรงเรียน ก็รู้สึกว่าพี่เขาเท่ดีจังเลย อยากลองเล่นบ้างจัง เราก็เลยได้เริ่มฝึกหัดวอลเลย์บอลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สถานศึกษาสมัยประถมของพิมพิชยาตั้งอยู่ในอำเภอกระสัง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ที่ถูกล้อมรอบไปด้วยท้องทุ่งนาอันเป็นแหล่งทำกินหลักของผู้คนที่นี่ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา ถ้าพูดถึงสนามวอลเลย์บอลก็มีแค่ในโรงเรียนเท่านั้น เป็นลานพื้นปูนกลางแจ้ง มีเสาขึงตาข่าย เราก็เริ่มฝึกทุกอย่างจากตรงนั้น พอได้มาสัมผัสกับกีฬาวอลเลย์บอล ก็เลยรู้สึกชอบ ตอนนั้นเรายังไม่ได้ตั้งเป้าหมายหรือมีความฝันว่าโตไปจะต้องไปเล่นวอลเลย์บอลลีกอาชีพ เราไม่รู้ว่ากีฬาชนิดนี้ ถ้าหากเรามีความสามารถมากพอ ก็จะทำเงินทำทองให้เราได้ เราไม่รู้เลย ตอนนั้นเหตุผลเดียวที่เราเล่นวอลเลย์บอลก็เพราะว่ามันสนุกจริงๆ สมัยม.ต้นเราก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรมากมาย คิดแค่ว่าเราเล่นเพื่อหวังจะได้โควต้าเรียนฟรีต่อในระดับมัธยมกับมหาลัย แม้ไม่ได้คาดหวังหรือฝันไกลจนกดดันตัวเองมากเกินไป แต่ทุกครั้งที่ลงสนามพิมพิชยาก็มักแสดงความเป็นนักสู้ออกมาให้เห็น เธอตั้งเป้าหมายกับตัวเองเสมอว่าต้องทำให้ดีที่สุด และเต็มที่ให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ จนตอนนี้ความเชื่อและความตั้งใจนั้นทำให้บีม พิมพิชยาชื่อของบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ติดโผห้าอันดับแรกในด้านผู้เล่นที่เสิร์ฟดีสุดของโลก และเป็นหญิงไทยคนเดียวที่ได้ถูกจัดอันดับนี้ ภายหลังการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงวันอาเซียนกรังปรี สองพันยี่สิบสอง ณ อาคารชาติชายฮอลล์ จังหวัดนครราชสีมา โดยทีมชาติไทยสามารถเอาชนะเวียดนาม สาม เซตรวด พร้อมกับคว้าแชมป์รายการนี้ได้เป็นสมัยที่สองติดต่อกัน โดยไม่เสียเซตจากการแข่งขันครั้งนี้เลย พร้อมรับเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ เก้าแสน บาท นอกจากนี้ บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ นักตบสาวไทยทีมชาติไทยวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่เพิ่งจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ยังได้เตรียมชุดครุยมาด้วย พร้อมกับวานให้ช่างภาพประจำการแข่งขันวอลเลย์บอลอย่างพี่เอ็ดดี้ถ่ายภาพร่วมกับครอบครัว และเพื่อนนักกีฬาทั้งนี้บีม พิมพิชยาสำเร็จการศึกษามาตั้งแต่ช่วงเวลา สอง เดือนที่ผ่านมา ทว่าด้วยภารกิจรับใช้ทีมชาติตั้งแต่ทั้งศึกวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก เอ วี ซี คัพ และอาเซียนกรังปรี เรียกว่าทั้งเก่งทั้งขยันมากๆ น่ารักจริงๆค่ะ